Allstar War เปิดให้บริการในสโตร์ไทยแล้ว Allstar War เกมนี้เป็นเกม Idle อาร์ พี จี กลยุทธ์ผจญภัย ในทะเลสามมิติที่ผู้เล่นจะได้ออกสำรวจน่านน้ำที่ไม่เคยมีใครพิชิต ซึ่งเต็มไปด้วยสมบัติในตำนานและแฝงไว้ด้วยพายุรุนแรงรวมถึงอสูรทะเลขนาดยักษ์ย้ายผู้เล่นจะบังคับบัญชาเรือในรูปแบบต่างๆ เพื่อไล่ตามความเชื่อความฝัน และท้าทายสนามรบแห่งมหาไททันระบบเด่นของเกมประกอบ ด้วย Idle Progression ที่ช่วยให้ตัวละครเติบโตและเก็บทรัพยากรได้แม้ในช่วงออฟไลน์ Tactical Formation ที่รวมฮีโร่มากกว่า หนึ่งร้อย ตัวจัดกองเรือวางกลยุทธ์ ร่ายเวทผสานรูน และเสริมพลังด้วยสิ่งประ ผดิตพิเศษ Alliance Warfare ที่ให้ผู้เล่นร่วมมือกับเพื่อนทั่วโลกต่อสู้แบบเรียลไทม์ในสมรภูมิทะเลยกพลปราบอสูรยักษ์ย้าย และขยายอำนาจผ่านเทคโนโลยีกิน และ Next Gen Ocean ที่มอบประสบการณ์ทะเลสามมิติสมจริง ด้วยกราฟิก Panorama Effect คลื่นการต่อสู้แบบอนุภาค และเสียงรอบทิศเสริมบรรยากาศการผจญภัย ทำให้เกมนี้เป็นการผสมผสานระหว่าง Idle อาร์ พี จี กลยุทธ์เดินเรือสงครามพันธมิตรข้ามมหาสมุทรการเติบโตอัตโนมัติ การต่อสู้ร่วมมือแบบเรียลไทม์และการสำรวจทะเลสุดสมจริงอย่างลงตัว